จากกรณีที่นายอภิวัฒน์ขันทอง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี และประธานคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินคดี แก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี และการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือคตส.ตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ 32/2563 แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งให้ดำเนินคดีกับนางอมรัตน์ โชติปมิตต์กุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความลงในบัญชี Twitter ซึ่งเปิดบัญชีแบบสาธารณะ บุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ ล่าสุดศาลอาญากรุงเทพใต้อนุมัติหมายจับนางอมรัตน์แล้ว โดยนางอมรัตน์จะเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้ง ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนั้น เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน นางอมรัตน์เผยทางเพจ Facebook ว่าคดีหมิ่นประมาทนายกไม่ใช่คดีที่มีอัตราโทษร้ายแรงอะไร ดิฉันไม่มีความกังวลใจใดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ที่จะต้องคิดหลบหนี ไม่เคยคิดหลบหนีในทุกคดี แม้จะไม่มีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ก่อนที่จะไปรายงานตัวที่สน.นางเลิ้ง เพื่อขอให้ศาลปลดล็อกหมายจับในวันพรุ่งนี้เวลา 13:30 น.ขอชี้แจงคร่าวๆ ต่อผู้สนใจสอบถามมาดังนี้หากใครติดตามข่าวจะทราบว่าที่สน.นางเลิ้งเต็มไปด้วยคดีความเกี่ยวกับความหมิ่นประมาทนายกรัฐมนตรี ที่นายอภิวัฒน์ขันทอง ลูกน้องคุณประยุทธ์เป็นผู้เข้าแจ้งความต่อบุคคลจำนวนมาก เท่าที่นึกได้เร็วๆ อาทิ คุณฮาร์ทสุทธิพงศ์ คุณมิลลิ คุณจรวินยู อาจารย์นักวิชาการเช่นอาจารย์ยุติสำหรับตัวดิฉันได้รับหมายเรียกรัวๆ แทบนับไม่ถ้วนจากสน.นี้ จนสับสนไม่รู้ว่าคดีไหนเป็นคดีไหน คดีไหนเรียกเป็นครั้งที่เท่าไหร่ งงไปหมด โดยเฉพาะวันหลังจากการอภิปรายในสภา ดิฉันไม่ได้บิดพลิ้ว ที่ผ่านมาเคยไปรายงานตัวตามหมายเรียกสน.นางเลิ้งมาแล้ว ไปให้ปากคำพิมพ์ลายนิ้วมือ และสน.นางเลิ้งนำตัวดิฉันส่งฟ้องอัยการ ซึ่งก็ไปตามนัด ขณะนี้คดีนั้นอยู่ในชั้นอัยการหลังจากนั้นดิฉันทำงานในสภา ในกรรมาธิการงานบริหารพรรคและงานเดินสายพบสมาชิก รวมทั้งกิจกรรมทางการเมืองที่สำคัญ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด แทบไม่มีวันหยุดพัก
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ